อย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นเพราะว่าดราม่อนนั้นอาจไม่ใช่มังกรก็ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนและยังอยู่ในหัวข้อของมังกรกันอยู่นะครับผมผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับมังกรในคลิปนี้นะครับว่าดิจิมอนนะครับถ้าทุกคนดูดิจิมอนเราจะรู้นะว่าดิจิมอนที่ลงท้ายด้วยดรามอนนะครับดรามอนเนี่ยมันเอามาจากคำว่า dragon เนาะซึ่งแปลว่ามังกรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเข้าใจได้ว่าดิจิมอนที่ลงท้ายด้วยดรามอนเนี่ยมันก็ต้องมีความเป็นมังกรประมาณหนึ่งใช่ไหมเออบางตัวเนี่ยก็คือว่าเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ารูปแบบของเขาเป็นมังกรนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาในหัวข้อที่ว่าเอาดิจิมอนที่มีชื่อว่าดรามอนแต่รูปแบบเขาไม่ได้เป็นมังกรนะครับผมขอแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครจะดูคลิปนี้นะอย่าลืมไปดูอีกคลิปหนึ่งคลิปที่แล้วที่ผมลงไปนะครับก็คือหัวข้อที่ว่ามังกรเนี่ยมีมังกรอะไรบ้างนะครับเพราะว่าดิจิมอนนะครับมันมีองค์ประกอบเป็นพวกแบบประเภทเนาะวัคซีน Data ไวรัสท่าไม้ตายท่าโจมตีระดับนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมมักจะให้ความสำคัญเลยก็คือเรื่องของรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นนกมังกรอะไรพวกนี้มันก็มีหลากหลายแต่ว่าการที่ผมลองหาข้อมูลแล้วเนี่ยข้อมูลในคลิปนี้ครับผมจะหาด้วยวิธีการเหมือนเดิมครับผมก็คือไปใช้เว็บ digimon dot net นะครับช่วงนี้เข้าบ่อยนะก็คือว่าผมจะเข้าไปแล้วผมก็จะพิมพ์คำว่าดรามอนนะครับแล้วก็เอาอันที่แบบไม่ใช่มังกรออกไปเอาอันที่แบบไม่ใช่มังกรออกไปเอาอันที่แบบไม่ใช่มังกรออกไป นะครับก็คือจะได้แบบเป็นพวกดิจิมอนดรามอนที่มีรูปแบบเป็นแบบอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบนกยักษ์ก็มีไซบอร์กก็มานะครับเออก็คือแบบมีเยอะและที่เยอะที่สุดจริงๆเลยครับจะเป็นพวกแบบไซบอร์กแล้วก็ machine นะครับเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยก็จะมีการจำแนกไว้ให้เข้าใจกันได้ง่ายๆว่าถ้าเป็นแบบไซบอร์กก็คือเป็นดิจิมอนที่เหมือนเป็นร่างเนื้ออยู่นะครับแล้วก็มีการเอามาดัดแปลงใส่เครื่องจักรเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นไซบอร์กอย่างเมทัลเกรมอนอย่างเงี้ยก็ใช่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบ machine เลยก็คือจะเป็นดิจิมอนที่เกิดมาก็คือมีลักษณะเป็นเครื่องจักรกลอะไรพวกนี้เลยนะครับก็จะเป็นแบบ machine ไปเออซึ่งดิจิมอนที่ผมคัดมาในวันนี้นะครับมีดรามอนแต่ว่าไม่ใช่รูปแบบมังกรเนี่ยบอกเลยว่าพวกไซบอร์กจะเยอะมากนะครับแต่ก็จะมีประเภทอื่นปะปนกันมานะครับซึ่งก็ผมคัดมาได้ทั้งหมดนะครับสามสิบสี่ตัวซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมเออถ้าเกิดว่ามีนอกเหนือจากพวกนี้นะครับก็สามารถเสริมกันเข้ามาได้นะเออเพราะว่าวิธีการของผมก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือการที่ผม search คำว่าดรามอนแล้วก็เปิดเรียงตัวเลยว่าตัวไหนแบบเป็นมังกรบ้างตัวไหนไม่ใช่รูปแบบมังกรบ้างนะครับสามสิบสี่ตัวนี้ผมจะขอไล่ไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เจาะข้อมูลรายตัวขนาดนั้นนะครับอาจจะมีแบบแตะผิวเผินว่ามันเป็นดิจิมอนประมาณไหนนะครับแล้วก็ทำไมทั้งๆที่มีดรามอนแต่ว่ามันไม่ใช่มังกรนะครับผมอ่ะก็จะมีการเสริมข้อมูลกันเข้าไปในแต่ละตัวนะครับโดยที่ผมจะไล่ไปตั้งแต่ร่างเจริญวัยไปจนถึงร่างสุดยอดเนาะโอเคนะครับผมงั้นขอเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับผมร่างเจริญวัยนะครับที่เป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าดรามอนแต่ไม่ใช่มังกรคือคอมมันดรามอนครับคอมมันดรามอนนะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกของกองทัพดีวิดเกตครับผมซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันก็จะมีพวกดาร์กดามอนมีพวกแทงดามอนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมยังไม่เจาะลึกนะครับมันจะมีความเกี่ยวโยงกับดิจิมอนบันโจด้วยเออซึ่งผมอาจจะทำดีวิดเกตคู่กับดิจิมอนบันโจอีกทีหนึ่งนะครับเออแต่ว่าอันนี้ผมจะบอกว่ามันเป็นดิจิมอนไซบอร์กใช่ไหมคอมมันดรามอนนะครับแต่ว่า อันเนี้ยเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมากว่าดิจิมอนที่ลงท้ายด้วยดรามอนรู้สึกว่าจะมีแค่ไอตัวนี้ตัวเดียวที่เป็นร่างเจริญวัยนะครับที่เหลือก็คือจะเป็นร่างโตเต็มวัยทั้งหมดเลยเนาะอ่ะโอเคในเมื่อร่างเจริญวัยมันจบเท่านี้เลยเนาะก็ขอเข้าสู่ร่างโตเต็มวัยนะครับร่างโตเต็มวัยที่ผมคัดมาทั้งหมดเนี่ยมี สิบสาม ตัวด้วยกันนะครับผมเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับยุคคลาสสิกครับผมแอร์ดรามอนครับแอร์ดรามอนเนี่ยก็เป็นมังกรเหมือนกันเนาะเท่าที่ดูรูปร่างของเขาก็เป็นมังกรแต่ว่ารูปแบบของเขาจะถูกจัดอยู่ในสัตว์มายานะครับเพราะว่าตัวตนของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีข้อมูลที่ลึกคลิปนี้ผมก็จะขอปล่อยผ่านไปก่อนละกันเดี๋ยวไว้ค่อยเจาะกันในโอกาสหน้านะครับแต่ให้รู้ว่าไอ้เนี่ยมันถูกจัดอยู่ในสัตว์มายานั่นเองนะครับตัวต่อไปนะครับผม เอ บี ดรามอน เอ บี ดรามอนก็เป็นรูปแบบสัตว์น้ำนะครับแต่ว่าเขาก็มีดรามอนซึ่งอันเนี้ยเราจะเห็นว่าลักษณะของเขาจะเหมือนกุ้งใช่ไหม <laughs> น่ากินมากนะครับผมแต่ว่าที่จริงแล้วเขาก็ถือว่าเป็นมังกรตัวหนึ่งตัวต่อไปนะครับผมเชดดรามอนครับไอตัวนี้เซอร์ไพรส์มากจริงๆคือมันเป็นดิจิมอนแมลงครับผมรูปแบบแมลงเออแล้วก็เป็นดิจิมอน armor ที่พัฒนาร่างจากวอร์มอนด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นแมลงแต่ว่ามีคำว่าดรามอนอยู่เออลักษณะการต่อสู้ของมันก็จะใช้ไฟเป็นหลักนะเออแต่ว่าไม่รู้เอาคำว่าดรามอนเข้ามาใช้ได้ยังไงนะนะครับผมตัวต่อไปนะครับไลดรามอนครับไลดรามอนเป็นดิจิมอนที่วีมอนพัฒนาร่างจากดิจิเมนทัลแห่งมิตรภาพเนาะก็คือไอตัวนี้จะมีชื่อไลดรามอนก็คือจะมีดรามอนด้วยแต่ว่ามันเป็นรูปแบบสัตว์ป่านะครับตัวต่อไปซีดรามอนครับซีดรามอนเป็นดิจิมอนรูปแบบสัตว์น้ำครับผมเออก็ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วแบบแตะๆเนาะว่ามันเป็นแบบดูยังไงก็มังกรแต่ว่าเป็นมังกรทะเลมังกรที่อยู่ในน้ำนะครับแต่ว่าไม่ถูกจัดอยู่ในแบบดิจิมอนที่เป็นรูปแบบมังกรนั่นเองนะครับผมตัวต่อไปนะครับผมซีรามอนครับซีรามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนร่างพัฒนาของคอมมานดรามอนนี่แหละครับผมเออก็คือเป็นดิจิมอนไซบอร์กเหมือนกันนะครับตัวต่อไปนะครับผมมาคู่เลยนะครับผมเบิร์ดรามอนกับเซเบอร์รามอนซึ่งไอตัวนี้เป็นนกสีส้มกับนกสีดำนะครับรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลยมันเป็นดิจิมอนรูปแบบนกยักษ์นะครับผมแต่ว่ามีคำว่าดรามอนเข้ามาด้วยนะครับผมนั่นหมายความว่าในเชื้อสายความเป็นนกของเขาอาจจะมีความเป็นมังกรแฝงเข้ามาหรือเปล่านะครับผมตัวต่อไปมาคู่กันเหมือนกันครับผมเมลดรามอนกับดาร์กเมลดรามอนครับซึ่งไอสองตัวนี้ก็รูปร่างเหมือนกันนะครับแค่เปลี่ยนสีมันเป็นรูปแบบไซบอร์กครับผมเออมีคำว่าดรามอนแต่ว่าไม่ใช่มังกรนะครับเมลก็คือเหมือนกับชุดเกราะใช่ไหมเมลดรามอนมังกรที่อยู่ในชุดเกราะนะครับก็สมชื่อมันนะตัวต่อไปนะครับผมเมลเบิร์ดดรามอนครับคราวนี้เอาเบิร์ดดรามอนมาใส่เมลนะครับมาใส่ชุดเกราะก็คือจะเป็นไอตัวนี้นั่นเองไอตัวนี้ก็จะมีบทบาทอยู่ในของภาค Cross War นะครับผมซึ่งไอนี่เป็นรูปแบบ machine นะครับต่อไปก็จะเป็นเด็กเกอร์ดรามอนครับอยู่ในภาค Cross War เหมือนกันไอตัวนี้เป็นไซบอร์กครับผมเออก็เป็นเด็กเกอร์ดรามอนเป็นสมาชิกของคิริฮะทั้งคู่เลยนะครับตัวต่อไปนะครับผมแรปเตอร์ดรามอนครับผมแรปเตอร์ดรามอนก็เป็นดิจิมอนรูปแบบไซบอร์กครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากผิวพรรณของมันแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นมังกรที่มีความเป็นสัตว์ป่ามาก่อนนะครับผมเคยพูดไว้ของโดลูกามอนใช่ไหมของคลิปที่แล้วนะครับว่ามังกรที่มีขนก็จะถูกจัดให้อยู่ในประเภทแบบมังกรสัตว์ป่าอะไรอย่างนี้ไปแต่ว่าแรปเตอร์ดรามอนเขามีความเป็นไซบอร์กอีกทีนึงเขาก็เลยกลายเป็นดิจิมอนไซบอร์กนั่นเองครับผมอ่าสิบสามตัวผ่านไป ของร่างโตเต็มวัยนะครับต่อไปก็จะเป็นร่างสมบูรณ์ครับผมซึ่งร่างสมบูรณ์ก็จะมีเพียงแปดตัวเท่านั้นเองนะเออซึ่งอันนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าน้อยนะตัวแรกเลยนะครับผมเมกาดรามอนครับและตัวที่สองก็กีกาดรามอนเลยครับผมมาคู่กันอีกแล้วนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นมังกรที่ใช้รบภาคพื้นอากาศนะครับก็คือว่ามันสามารถบินได้ใช่ไหมแล้วก็บินดีด้วยนะครับมันมักทำงานคู่กับเมทัลทีราโนมอนได้นะเพราะว่าเมทัลทีราโนมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนไซบอร์กที่เอาไว้รบภาคพื้นดินนะครับส่วนเมกาดรามอนเอาไว้รบภาคพื้นฟ้าแล้วก็มีเวอร์ชันอัปเกรดเป็นกีกาดรามอนอย่างเงี้ยเออซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยมีความเป็นมังกรไหมก็มีครับผมเออก็คือเป็นมังกรแหละแต่ว่าด้วยความที่เขามีการดัดแปลงนะครับติดอาวุธติดปีกติดอะไรพวกนี้ไปแล้วก็หัวของเขาก็มีการใส่เกราะเหล็กเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยเออก็นับว่าเป็นดิจิมอนไซบอร์กตัวหนึ่งที่เป็นมังกรนะครับตัวต่อไปนะครับผมไอ้นี่ก็มาคู่อีกแล้วครับไซเบอร์ดรามอนครับผมแต่ว่าเป็นไซเบอร์ดรามอนสองเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันแรกเนี่ยเป็นของเวอร์ชันปกตินะครับภาคเทมเมอร์นะครับก็คือจะเป็นคู่หูของอาคิยาม่าเรียวนะครับอันนี้เป็นไซบอร์กครับผมแต่ว่ามันจะมีไซเบอร์ดรามอนอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งไซเบอร์ดรามอนตัวนี้อยู่ในภาค Cross War ครับภาค Cross War นะครับจะมีดิจิมอนที่แบบชื่อเดียวกับภาคก่อนๆเลยนะแต่ว่าเปลี่ยนเวอร์ชันเป็นของ Cross War ซึ่งไซเบอร์ดรามอนก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผมไอ้ตัวนี้นะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับขอแตะนิดนึงว่ามันเป็นดิจิมอนรูปแบบเอเลี่ยนครับเออก็คือเป็นมนุษย์ต่างดาวนั่นเองมันเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างจะสื่อสารกับพวกดิจิมอนทั่วไปได้ลำบากเพราะว่าข้อมูลก็บอกว่ามันมาจากต่างดาวการสื่อสารค่อนข้างจะมีปัญหานะครับแต่ว่ามันก็เป็นดิจิมอนที่เก่งเอามากๆตัวหนึ่งเลยนะครับสามารถรวมร่างกับเมทัลเกรมอนเพื่อเสริมพลังได้เหมือนกันเนาะในส่วนของที่เป็นทีมของคิริฮะนะครับ ตัวต่อไปนะครับแทงดรามอนครับแทงดรามอนไอตัวนี้เป็นรูปแบบ machine นะครับผมก็เป็นดิจิมอนแทงดรามอนใช่ไหมแทงคือรถถังดรามอนคือมังกรมังกรรถถังเลยครับผมก็คือมันพัฒนาร่างมาจากซิลดรามอนนะครับเป็นสายพันธุ์ที่เป็นแบบอยู่ในทีมดีบริเกตเหมือนกันครับผมเออก็ถือว่าเป็นดิจิมอนแนวรบอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีพลังอันมหาศาลนั่นเองนะครับแต่ก็เป็นข้อสังเกตว่าไอตัวนี้เป็น machine นะครับเท่ากับว่ามันเกิดมามันเป็นเครื่องจักรเลยครับผมไม่ได้มีการดัดแปลงแต่อย่างใดนะแล้วก็ไม่ได้มีการเอาแบบส่วนเครื่องจักรมาใส่ในตัวมังกรนะครับตัวต่อไปนะครับผมเพทัลดรามอนครับเพทัลดรามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนของสปิริตใช่ไหมเออเป็นระดับไฮบริดนะครับผมซึ่งก็เกิดจากการใช้ Beast Spirit ของธาตุไม้นะครับพัฒนาร่างกายเป็นไอตัวนี้ ทุกคนลองดูซิว่ามันเหมือนมังกรไหม <laughs> นะครับผมที่จริงมันก็ถามว่ามีความเหมือนมังกรไหมมันออกจะเป็นแนวกิ้งก่ามากกว่านะครับแต่ว่าด้วยความที่มันมีคำว่าดรามอนเออก็เลยนับว่ามันน่าจะเป็นมังกรหรือเปล่าแต่ว่ารูปแบบของมันเนี่ยเป็นพืชนะครับผมเออก็สมกับรูปแบบของสปิริตที่มันใช้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้สงสัยนิดนึงว่าไอตัวอาร์โบมอนซึ่งเป็น Human Spirit ของธาตุพืชดันเป็นไซบอร์กนะครับไม่ใช่พืช และก็แถมให้อีกว่า Ancient Troimon นะครับเขาเป็นดิจิมอนรูปแบบพืชเหมือนกันนะครับไอตัวนั้นเป็นหุ่นไม้รูปม้าเลยเออแล้วก็เป็นพืชเหมือนกัน <laughs> ซึ่งแบบอย่างที่บอกนะครับผมมีคำว่าดรามอนก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นมังกรเสมอไป แล้วก็ไม่ได้มีพืชอะไรงอกตามตัวเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่พืชนะครับผมเออก็มีความซับซ้อนในรูปแบบของดิจิมอนนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมมาคู่กันอีกแล้วครับเมกาซีดรามอนกับวารุซีดรามอนครับผมไอตัวนี้ก็เป็นร่างพัฒนาของซีดรามอนนะครับซึ่งซีดรามอนเป็นสัตว์น้ำเมกาซีดรามอนกับวารุซีดรามอนเนี่ยก็ยังเป็นสัตว์น้ำอยู่นะครับซึ่งเราจะเห็นว่า option ที่มันมีการเสริมเข้ามาก็คือจะเป็นตรงหัวของเขาเนาะมีการสวมเกราะแล้วก็มีเป็นคล้ายๆเขาของเขาอ่ะออกมาเอาไว้ยิงสายฟ้าโจมตีศัตรูได้นะครับเออซึ่งไอสองตัวเนี้ยมันก็เป็นคู่กัดกันได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าร่างหนึ่งเป็นร่างดีร่างหนึ่งเป็นร่างชั่วนะครับแล้วก็เอามากัดกันตีกันได้แล้วก็ยังเป็นสัตว์น้ำอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกับเมทัลซีดามอนกันในร่างสุดยอดนะครับร่างสมบูรณ์ก็จะจบเท่านี้เลยนะครับผมมีแค่แปดตัวจริงๆนะแต่ว่าร่างสุดยอดนะครับผมร่างสุดยอดมีถึงสิบสองตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาไล่กันนะครับผมตัวแรกเลยนะครับผม Ulforce V Dramon ครับ Ulforce V Dramon เป็นร่างพัฒนาที่เป็นสายสุดยอดของ V Mon ใช่ไหมพัฒนามาเป็น V Dramon มาเป็น Aero V Dramon แล้วก็เป็น Ulforce V Dramon ตัวนี้นะครับเขาเนี่ยยังมีความเป็นมังกรอยู่ไหมนะครับก็ค่อนข้างจะยืนเหมือนคนแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่มีดรามอนเขาก็นับว่าเป็นมังกรได้หนึ่งตัวนะครับแต่ว่ารูปแบบของเขาคืออัศวินศักดิ์สิทธิ์ครับผมอัศวินศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคืออยู่ใน Royal Knight ทั้งหมดเลยนะครับหมายความว่าอย่าง Examon ที่เราดูแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะเป็นมังกรนะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วอ่ะเขาถูกจัดอยู่ในรูปแบบของอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับ Examon เกิดจากการรวมร่างของ Break Dramon แล้วก็ Slayer Dramon ใช่ไหมเออซึ่งมันเป็นสายพัฒนาของ Dracomon มาไงซึ่ง Dracomon พัฒนาสองสายแล้วก็มารวมร่างกันกลายเป็น Examon อย่างเงี้ยเออก็เท่ากับว่า Examon ถือว่าน่าจะเป็นดิจิมอนที่อยู่บนจุดสูงสุดของดิจิมอนมังกรได้นะครับแต่ว่าหนึ่งคือรูปแบบก็ไม่ใช่มังกรแล้วก็ไม่ใช่ Exa Dramon แต่อย่างใดนะครับเป็น Examon เฉยๆเออแต่ว่าเราดูรูปร่างอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเป็นมังกรแต่ว่ารูปแบบก็ไม่ใช่ชื่อก็ไม่ใช่ก็ยังเป็นมังกรได้เหมือนกันนะครับโอเคกลับมาที่ Ulforce V Dramon อย่างเงี้ยเออเขาก็เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับตัวอื่นที่อยู่ใน Royal Knight ก็เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเลยอย่างของไอ้เครเนียมอนก็ใช่นะครับสเลฟมอนอย่างเงี้ยสเลฟมอนก็ดูเป็นความเป็นเคนทรอสนะอะไรเงี้ยน่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือเปล่าสัตว์มายาหรือไม่นะครับก็ไม่ใช่นะครับก็เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันก็ให้เข้าใจว่าถ้าอยู่ใน Royal Knight คือเป็นรูปแบบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเลยนะครับตัวต่อไปนะครับผม Aegis Dramon ครับ Aegis Dramon เนี่ยเป็นดิจิมอนที่เรียกว่าเป็นมังกรนะครับแต่ว่าเขาเป็นรูปแบบไซบอร์กเออเขาเนี่ยเกิดจากการพัฒนาร่างที่มีการดูดกลืนข้อมูลของพวกดิจิมอนทะเลเข้าไปเยอะนะครับแล้วก็มีการดัดแปลงตัวเป็นไซบอร์กก็เลยกลายร่างเป็น Aegis Dramon ตัวนี้นะครับผมตัวต่อไปนะครับผม Royal Knight อีกแล้วนะครับแต่ว่าไอตัวนี้เป็น Royal Knight แบบเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ยุคโบราณครับผมรูปแบบจะมีการเติม adjective เข้ามานะครับก็คือ Imperial Dramon Paladin Mode นั่นเองครับ Imperial Dramon Paladin Mode นะครับต้องบอกว่าเขาก็เกิดจากการรวมร่างของ Imperial Dramon Fighter Mode กับ Omegamon ถูกปะเออซึ่งไอ้พวกนั้นก็ถือว่าเป็นมังกรโบราณตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ตัวหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยมีความเป็นดรามอนอยู่แล้วก็หน้าตาของเขาก็จะเหมือน Imperial Dramon Fighter Mode นะครับผมก็ถ้าเป็น Fighter Mode เนี่ยปกติแล้วอ่ะมันจะเป็นดิจิมอนที่เป็นรูปแบบมนุษย์มังกรนะครับแต่ว่าโอเคในเมื่อมีการใส่ข้อมูลของโอเมกามอนที่เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เข้าไปนะครับก็นับให้ได้ว่า Imperial Dramon Paladin Mode ก็คืออัศวินศักดิ์สิทธิ์ยุคโบราณนั่นเองครับตัวต่อไปนะครับผมไอตัวนี้เท่มากนะครับเพิ่งได้เจอครั้งแรกนะครับตอนหาข้อมูลของคลิปนี้นะคือกันดรามอนครับผมกันดรามอนนะครับชื่อของมันกันคือปืนใช่ไหมดรามอนก็คือมังกรมังกรที่เต็มไปด้วยปืนสมชื่อเลยไหมครับ <laughs> ไอตัวนี้ก็ดูไม่ยากครับผมมันเป็นดิจิมอนมังกรที่มีการติดตั้งปืนต่างๆนานานะครับแล้วก็เป็นรูปแบบ machine นะครับรูปแบบ machine ในที่นี้คือมันก็ไม่ได้มีการดัดแปลงข้อมูลอย่างที่บอกไปนะครับมันเป็นดิจิมอนที่ติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เอาไว้รบกับศัตรูนะครับโดยที่ว่ามันเป็นสมาชิกของ Crack Team ด้วยนะครับผมซึ่ง Crack Team เนี่ยเป็นกองทัพที่เอาไว้รบกับศัตรูแบบอย่างมีประสิทธิภาพนะครับถ้าเกิดว่ามีกองกำลังไหนมาเจอกับ Crack Team แบบนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะ game over ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็กันดรามอนนะครับผมข้อมูลบอกไว้ว่ามีการต่อสู้ร่วมกับมุเกนดรามอนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามุเกนดรามอนจะสายทำลายด้วยปืนใหญ่นะครับแต่ว่ากันดรามอนจะเป็นสายทำลายด้วยแบบปืนกลที่ติดตั้งอยู่รอบตัวเขาซะมากกว่านะครับแต่ว่าถ้ากันดรามอนยืนคู่กับมุเกนดรามอนก็เรียกเลยว่ากองทัพน่าจะเละเทะนะครับตัวต่อไปนะครับผมเมทัลซีดรามอนครับอ่ามาตามสัญญานะครับก็คือเป็นร่างพัฒนาของเมกาซีดรามอนนะครับไอตัวนี้ไม่ใช่สัตว์น้ำแล้วนะครับเป็นไซบอร์กครับผมเรียกว่าเป็นไซบอร์กที่มีการพัฒนานะครับรูปแบบมาจากสัตว์น้ำนั่นแหละนะครับเราก็จะได้เห็นว่าร่างกายของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเคลือบไปด้วยโคลนดิจิซอยเต็มตัวเลยนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นเนื้อของแบบสัตว์น้ำเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีแล้วนะครับในทางกลับกันร่างกายของเขาก็เสริมความแข็งแกร่งเข้ามาสามารถป้องกันการโจมตีก็ได้นะครับและการเคลื่อนที่ก็ยังสามารถทำได้อย่างรวดเร็วอยู่เหมือนกันแล้วก็พอได้รับ X Antibody นะครับผมเมทัลซีดามอนก็จะกลายเป็นกีกาซีดามอนครับซึ่งไอตัวนี้ก็เป็นไซบอร์กเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากกว่าเมทัลซีดามอนอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิก Crack Team ซึ่งเอาไว้รบในภาคพื้นน้ำโดยเฉพาะด้วย <laughs> เรียกว่า Crack Team นี่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวผมอาจจะทำข้อมูลให้นะครับผมเองก็สนใจเหมือนกันเดี๋ยวคงได้มีคลิปออกมาให้ดูกันด้วยแหละนะครับแต่ว่าตอนนี้ติดคลิปทุกคนไว้เยอะมากนะครับเออเดี๋ยวค่อยๆทยอยทำเนาะแต่ว่าเป็นทีมที่น่าสนใจจริงๆนะครับก็คือว่ากีกาซีดามอนเนี่ยเขาเป็นดิจิมอนที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเมทัลซีดามอนแน่ๆแล้วนะครับแล้วก็โจมตีทำลายล้างได้ดีกว่าเออก็ถือว่าเป็นอีกไซบอร์กหนึ่งของดิจิมอนน้ำที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับตัวต่อไปนะครับผมแคนนอนดรามอนครับแคนนอนแปลว่าปืนใหญ่ดรามอนแปลว่ามังกรใช่ไหมมังกรที่มีปืนใหญ่นะครับไอตัวนี้เป็นร่างสุดยอดเหมือนกันแล้วก็เป็นดิจิมอนรูปแบบไซบอร์กด้วยซึ่งไอตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของดีบริเกตเหมือนกันเออซึ่งก็เริ่มจะเห็นเนาะว่าพอมีไซบอร์กที่เป็นมังกรเยอะไอพวกไซบอร์กที่เป็นมังกรเนี่ยก็ถูกเอาไปใช้ใน Crack Team บ้างดีบริเกตบ้างนะครับซึ่งแบบกองทัพของโลกดิจิตอลนี่ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับตัวต่อไปนะครับ Dark Dramon ครับ Dark Dramon เป็นดิจิมอนไซบอร์กครับผมแล้วมันก็เป็นหนึ่งใน D Brigade เหมือนกันนะครับแล้วก็ใน D Brigade เนี่ยตัวของ Dark Dramon ค่อนข้างจะมีบทบาทที่สำคัญนะครับเดี๋ยวผมเอาไว้พูดตอนของที่ทำ D Brigade โดยตรงแล้วก็จะเป็นของดิจิมอนบันโจละกันนะครับไอตัวนี้มันเป็นดิจิมอนไซบอร์กนะครับแต่ว่าผมมองว่าความเป็นมังกรของมันเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเออก็คือแบบแทบจะเป็นคนไปแล้วอ่ะเออแต่ว่าหน้าตาของมันยังดูมีหน้ายื่นๆออกมามีความเป็นมังกรได้นิดนึงอ่ะยอมตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับผมไฮดรามอนครับจะเรียกว่าไฮดรามอนก็ก็ได้นะแต่ว่าถ้าภาษาญี่ปุ่นมันจะอ่านว่าฮิวดรามอนนะครับทฤษฎีการอ่านชื่อเดียวกับดิวนัสมอนเลยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเรียกกันแบบไหนนะครับถ้าเป็นไอตัวเนี้ยผมถนัดเรียกไฮดรามอนมากกว่านะครับไอตัวนี้ก็เป็นมังกรไหมนะครับน่าจะเป็นมังกรได้นะครับดูจากรูปร่างของมันนะครับมันเป็นดิจิมอนพืชนะครับผมก็ร่างกายของมันจะมีพิษฟุ้งออกมาอยู่รอบตัวของมันนะครับถ้าเกิดว่าเข้าไปใกล้ก็อันตรายเหมือนกันก็ต้องระวังเนาะซึ่งการเป็นไฮดรามอนเมื่อกี้เท่าที่ทุกคนฟังมาผมจะบอกใช่ไหมว่ากันดรามอนอย่างเงี้ยปืนกับมังกร อย่างไอ้แคนนอนดรามอนปืนใหญ่กับมังกรอะไรพวกนี้นะครับคือมันเหมือนจะมีการผสานชื่อของมันได้นะครับแต่ว่าไฮดรามอนน่ะทุกคนรู้จักไฮดราอยู่แล้วใช่ไหมไฮดรามันก็คือเหมือนเป็นปีศาจที่งอกหัวได้ซึ่งไฮดรามอนก็คงเอาชื่อมาจากตรงนั้นแหละเออแต่ว่าดรามอนของมันก็ไม่ได้บ่งบอกนะว่ามันจะเป็นแบบมังกรอะไรเงี้ยเพราะว่าคำว่าไฮใช่ไหมไฮกับดราเนี่ยมันเป็นคำเดียวกันมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับไม่ได้มีการแยกมาเป็นแบบดรามอนไฮดรามอนมังกรสูงมังกรสูงมังกรสูง ก็คงไม่ใช่ใช่ไหมเออแต่ว่าน่าจะเป็นการเล่นคำอีกแบบหนึ่งเพราะว่าการที่เขามีร่างกายเป็นมังกรแบบนี้ผมว่ามันก็จงใจประมาณหนึ่งนะตัวต่อไปนะครับผมบรีเอลดรามอนครับบรีเอลดรามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ผมเคยทำคลิปดิจิมอนรวมร่างไปด้วยเนาะไอเนี่ยมันรวมร่างกับดูแรนดามอนได้นะครับซึ่งบรีเอลดรามอนนะครับถ้าเขารวมร่างกับดูแรนดามอนเขาจะกลายร่างเป็นแลกนาลอดมอนครับซึ่งก็เป็นอีกสายหนึ่งที่น่าสนใจนะครับส่วนบรีเอลดรามอนนะครับรูปร่างของเขาเนี่ยเราดูแล้วมันจะมีความเป็นมังกรประมาณหนึ่งนะแต่ว่าดูแล้วเหมือนจะเขาจะเป็นไซบอร์กแต่ความจริงเขาไม่ใช่ไซบอร์กครับรูปแบบอย่างเป็นทางการของบรีเอลดามอนนะครับรูปแบบเครื่องป้องกันครับผมหรืออุปกรณ์ป้องกันที่เป็นแบบโล่ที่เป็นแบบเกราะอะไรพวกนี้นะครับซึ่งรูปร่างก็ได้อยู่นะครับผมเขาก็มีลักษณะเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าการที่เขารวมร่างกับดูแรนดามอนนะครับดูแรนดามอนจะมีคุณสมบัติเป็นดาบครับผมแต่ว่าตัวของบรีเอลดรามอนเนี่ยจะมีคุณสมบัติเป็นโล่เออเพื่อให้แลกนาลอดมอนได้ใช้งานนะครับเออก็ถือว่าเป็นดิจิมอนอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความเฉพาะเจาะจงดีมากเลยเหลือสองตัวนะครับเป็นตัวโปรดของผมเลยก็คือคาออสดรามอนนะครับผมหรือ Chaos Dramon นั่นเองนะครับผมแล้วก็มูเกนดรามอนครับซึ่ง Chaos Dramon นะครับเขาเป็นดิจิมอนไซบอร์กครับผมแต่ว่ามูเกนดรามอนเนี่ยเป็น machine นั่นหมายความว่ามูเกนดรามอนนะครับเขาสามารถพัฒนาร่างกายเป็น Chaos Dramon ได้นะเออแต่ว่าไม่เข้าใจว่าร่างก่อนหน้าเป็น machine อยู่ดีๆแล้วพัฒนาร่างกายเป็น Chaos Dramon ทำไมถึงกลายเป็นไซบอร์กไปได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวแล้วก็ผมชอบทั้งสองตัวนี่แหละนะครับแล้วก็รูปแบบของมันก็เป็นไซบอร์กกับ machine ตามลำดับนะครับแล้วก็ผมจะบอกว่ามันมีความเป็นมังกรไหมก็ชัดเจนดีนะครับอย่างมุเกนดรามอนเนี่ยร่างกายของมันนะครับเอามาจากเมทัลเกรมอนก็มีนะครับผมแล้วก็มีของเมกาดรามอนด้วยเออแล้วก็จะมีแบบตัวอื่นที่ไม่ใช่มังกรด้วยแอนโดรมอนอย่างนี้สุดท้ายแล้วเขาก็เอามาประกอบกันแล้วก็กลายเป็นมังกรได้แต่ตัวของมุเกนดรามอนจะค่อนข้างชี้ชัดนะครับว่าเขาไร้ซึ่งแววตานั่นหมายความว่าเขาไม่มีการปราณีต่อเป้าหมายใดๆนะครับก็คือทำลายล้างเพียงเดียวแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าพอมองจากข้อมูลของ Crack Team แล้วเขาสามารถที่จะร่วมงานกับกันดรามอนเพื่อทำลายศัตรูให้สิ้นซากได้นะครับส่วน Chaos Dramon เนี่ยเขาก็เป็นดิจิมอนที่มีการอัปเกรดมาจากมุเกนดรามอนก็จะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นของเขาไปเนาะแล้วก็เป็น Crack Team ด้วยเหมือนกันนะครับสามารถที่จะถล่มศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ว่าตัวของ Chaos Dramon เนี่ยเขาจะเพิ่มความโหดเหี้ยมขึ้นมาเหนือกว่าความเย็นชาที่มุเกนดรามอนมีเนาะเพราะว่าเราจะเห็นว่าแววตาของ Chaos Dramon เขาก็มีอยู่นะเออน่าจะเป็นดิจิมอนที่ไร้ซึ่งความปราณีนะครับแต่อาจจะมีความรู้สึกเข้ามาจากแววตาที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวของ Chaos Dramon ก็แล้วกันโอเคนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นดิจิมอนที่มีชื่อดรามอนนะครับแต่ว่ารูปแบบของเขาไม่มีคำว่ามังกรนะครับซึ่งก็มีหลายตัวที่ข้อมูลน่าสนใจแล้วก็หลายตัวที่ผมเพิ่งรู้จักจากการทำคลิปนี้นะครับ ก็สรุปให้นะครับว่าดิจิมอนเหล่านี้นะครับเขาก็มีความเป็นมังกรในเชิงของภาพลักษณ์ที่เราเห็นนั่นแหละทุกคนดูก็รู้ว่าบางตัวมันก็คือมังกรแหละนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเอาข้อมูลทางการมาคุยกันมันก็จะสามารถถกประเด็นนี้ขึ้นมาได้นะครับผมขอทิ้งท้ายให้นะครับสังเกตไหมว่าที่ผมพูดมาจะไม่มีการใส่พวกแบบ X antibody เข้ามาถูกต้องนะครับผมไม่ได้ใส่ X antibody เข้ามาเพราะว่ามันชื่อเดียวกันแล้วก็ใส่ X antibody เข้าไปเนี่ยรูปร่างจะเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่ารูปแบบเนี่ยส่วนใหญ่จะเหมือนเดิมนะครับก็เลยนับว่าเป็นดิจิมอนที่ชื่อเดียวกันแล้วใส่ X antibody เนี่ยผมจะไม่นับแต่ว่าถ้าใส่ X antibody แล้วเปลี่ยนชื่อไปเลยอย่างไอ้ Metal Seadramon กลายเป็น Giga Seadramon อย่างเงี้ยเออผมก็เอาเข้ามาในคลิปนี้ด้วยนะครับก็ให้เข้าใจตรงกันตรงนี้เนาะสุดท้ายแล้วนะครับผมอยากแถมให้ว่าดิจิมอนมังกรมีเยอะนะครับที่เป็นรูปแบบที่มีชื่อคำว่ามังกรเลยโดยตรงก็มีเยอะแล้วก็ดิจิมอนที่เป็นดรามอนแต่ว่าไม่ได้เป็นมังกรก็มีเยอะนะครับไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่สามารถเป็นเหยื่อของดรามอนคิลเลอร์ของวอลเกรมอนได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งคือรูปแบบมังกรเนี่ยสองคือดิจิมอนที่เป็นแบบมีชื่อดรามอนนะครับสามารถได้รับการโจมตีที่รุนแรงจากดรามอนคิลเลอร์ของวอลเกรมอนได้นะครับเสริมให้ว่าวอลเกรมอนเองก็ไม่เว้นนะครับเขาเป็นมนุษย์มังกรถ้าเกิดว่าเขาโดนดรามอนคิลเลอร์ของตัวเองนะครับถ้าเกิดว่ามีศัตรูแบบแย่งดรามอนคิลเลอร์ไปแล้วก็เอาดรามอนคิลเลอร์มาเสียบวอลเกรมอนวอลเกรมอนก็เจ็บหนักเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ที่เราได้เห็นเลยว่าดิจิมอนที่โดนแบบดรามอนคิลเลอร์เล่นงานอย่างจังเลยก็จะเป็นเมทัลซีดรามอนนะครับในภาค Adventure เนาะที่แบบโดนเบรฟทอร์นาโดทะลวงเข้าไปแล้วก็เละเลยนะครับแล้วก็กระทั่งว่ามุเกนดรามอนของผมก็ไม่เว้นนะครับลูกรักของผมโดนวอลเกมอนเฉือนซะแบบขาดชุ่งชุ่งชุ่งเลย <laughs> นะครับผมเออก็ไอพวกดิจิมอนที่ผมเล่ามาทั้งหมดในคลิปที่ผ่านมานะครับถ้าท่านผู้ชมอยากเล่นงานมันให้เอาดรามอนคิลเลอร์ของวอลเกมอนไปจัดการนะครับผมใครที่ติดตามมาตลอดสี่คลิปนะครับผมดิจิมอนที่เป็นแบบมังกรนะที่ผมทำเรื่องของมังกรนะครับอันนี้ผมต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับคงต้อง move on ไปทำหัวข้ออื่นบ้างแล้วนะครับผมเดี๋ยวมังกรจะเต็มหัวเยอะเกินไปนะครับโอเคยังเหลือพวกโอลิมปัสใช่ไหมยังเหลือพวกเจ็ดจอมมารร่าง X อะไรพวกนี้อีกนะครับสายพัฒนาของดิจิมอนพวกแบบฝั่งพระเอกอะไรพวกนี้ยังเหลือเยอะเลยนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยๆทำมาให้นะครับก็ขอให้รอกันแล้วก็ติดตามกันไปยาวๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ